นี่นะครับ น้องเส้นหมี่ เด็กป .ห้า จะโชว์โดดเชือก ห้าสิบ ทีครับผม แบบไม่พักเลย ถ้าพักก็โดดใหม่นะ โอเค เอา
เส้นมัน
สิบกักน้ำไปกักสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
จะโดนกูแล้วกูถอยมา
เท้าหลุด
ถอยมันเรื่อยจะโดนแล้วเนี่ย
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
โอ้โหได้ไง
สุดทางเลย
รองเท้าหลุด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคหนึ่งสองสามนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่
สู้สู้สู้ เอา
สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
สี่สิบแล้ว
สี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หก
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
ก็ตลกหน้ามันนะพี่อาร์เนี่ย ก็ตลกหน้ามันนะ
ไหวเปล่า
ไม่
เอาอีกห้าสิบไหวเปล่า
ไม่ไหว
โคตรตลกหน้ามัน
โอ้ทำได้จริงได้ไหม
มันแบบเกือบรถชนจักรยานแล้วอ่ะ